สวัสดีค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลบางเพียง ได้ดำเนินการตามแนวทางจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ จัดกิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามแนวทางการจัดกิจกรรม เตรียมเสริมประสบการณ์ บูรณาการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้โครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพียง จึงได้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ จัดกิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยคุณครูและเด็กๆ ช่วยกันปลูกผักสวนครัวจากเมล็ดผักด้วยตัวเอง เด็กๆ สังเกตการเจริญงอกงามของผัก อีกทั้งเด็กๆ ยังใช้ปุ๋ยชีวภาพจากเศษอาหาร ขยะเปียกที่เหลือใช้จากครัวเรือนมาหมักเป็นปุ๋ย แล้วนำมาผสมกับน้ำในปริมาณที่เหมาะสม ใช้รดน้ำพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ เป็นการเพิ่มสารอาหารให้พืชผัก เมื่อผักเติบโตเต็มวัย คุณครูและเด็กๆ ได้นำผักสวนครัว พืชผักสมุนไพรที่ปลูกไว้มาทำอาหารให้เด็กได้รับประทาน อาหารที่ทำจากฝีมือของตนเอง เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ปลูกฝังประทานผักยิ่งขึ้น และยังลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครอบครัว เป็นการปลูกฝังความประหยัดอดออมให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันอีกด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบางเพียง ขอขอบพระคุณค่ะ